สวัสดีพี่น้องครู บุคลากรทางการศึกษาผู้บริหาร รวมทั้งนักเรียน ที่รักและเคารพทุกท่าน เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 รอบใหม่ ได้มีการแพร่กระจาย อย่างรุนแรง ทำให้ทางรัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศ สถานการณ์ฉุกเฉิน โดยควบคุมใน 28 จังหวัด รอบปริมณฑลทั้งหลาย ให้ ดำเนินการปิดสถานศึกษา เพื่อป้องกันการแพร่ระบาด ในครั้งนี้ จังหวัดลพบุรี เป็นจังหวัดหนึ่งใน 28 จังหวัด ถึงแม้จะมีผู้ป่วย ที่ได้รับติดอย่างเป็นทางการเพียงหนึ่งรายเท่านั้น แต่เพื่อไม่ให้สถานการณ์การแพร่กระจายของไวรัสโคโรนา ระบาด มากไปยิ่งขึ้น รัฐบาลจึงประกาศให้ สถานศึกษาทุกแห่งได้ปิดหยุดเรียนและจัดการศึกษาผ่านระบบทางไกลผ่านระบบออนไลน์รวมหรือระบบอื่นตามที่เห็นสมควรของแต่ละสถานศึกษานั้น จากสถานการณ์ดังกล่าว นักเรียนไม่สามารถที่จะไปเรียนในสถานศึกษาใน แบบปกติได้ โรงเรียนวินิตศึกษา ในพระบรมราชูปถัมภ์ ขององค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จึงเป็นแม่ข่ายที่จะดำเนินการจัดการศึกษา ผ่านระบบออนไลน์ ให้กับพี่น้อง ครูอาจารย์และนักเรียน โดยเพิ่มช่องทางในการจัดการศึกษา โดยในวันนี้เป็นการเริ่มต้น ในรอบที่2หลังจากที่รอบแรกได้ดำเนินการไป ตอนปีระบาดเมื่อปีที่แล้วนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่2ซึ่งโรงเรียนได้ดำเนินการอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่ง โดยเฉพาะนักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายและในลำดับต่อไปอาจจะขยายมีโครงการที่จะขยายลงไปในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมประถมศึกษาครับที่จะช่วยให้พี่น้องครูอาจารย์ นักเรียน ในจังหวัดลพบุรีและจังหวัดใกล้เคียงหรือจังหวัดอื่นๆ ที่มีความสนใจและใช้ช่องทางนี้ในการ เข้าถึงการศึกษา ได้สะดวกมากยิ่งขึ้น โดยความเมตตาของ พระเทพเสนาบดีท่าน เจ้าคณะจังหวัดลพบุรี ในฐานะผู้รับใบอนุญาตโรงเรียนวินิตศึกษา ท่านได้เมตตาที่จะนำครูอาจารย์ รวมทั้งวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถในหลายๆด้านในหลายๆสาขาวิชาเข้ามาช่วยในการจัดการศึกษาในครั้งนี้ ต้องกล่าวนมัสการขอบคุณ ท่านอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราคงต้องยอมรับ เป็นอย่างมากว่าการศึกษา ซึ่งผ่านระบบออนไลน์นั้น ทั้งผ่านทาง YouTube ซึ่งเป็นคลังข้อมูลเป็นคลังความรู้ต่างๆที่มีประโยชน์กับนักเรียนและประชาชน อย่างมากมายนั้นเป็นเรื่องจำเป็นและเป็นเรื่องที่เข้าถึงการศึกษาได้อย่างรวดเร็วทุกสถานที่ทุกเวลา ไม่จำกัด ความรู้ต่างๆเพียงแต่ นักเรียนและผู้สนใจ ต้องเลือกสรรที่จะเข้าถึงการศึกษาเข้าถึงเรื่องราวเข้าถึงคลังความรู้ต่างๆเหล่านั้น และรู้จักเลือกสรร ไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ตนเอง แนวโน้มของการจัดการศึกษาในอนาคตจึงเป็นการศึกษาซึ่งทุกคนจะสามารถเข้าถึงได้ทั้งแหล่งข้อมูลและได้เรียนรู้ พร้อมๆกันทั่วโลก ดังนั้นช่องทางในการจัดการศึกษาช่องทางนี้จึงเป็นช่องทาง อีกทางหนึ่งซึ่งจะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาในสถานการณ์ การแพร่กระจายของไวรัสโคโรนา 2019 ที่ให้นักเรียน ในทุกสังกัดสามารถที่จะเข้าถึงการจัดการศึกษาได้ จากการดำเนินการในรอบที่ผ่านมา ในปี 2563 นั้นโรงเรียนวิทยศึกษาได้ดำเนินการมาแล้วแล้วได้มีการประเมินสถานการณ์การจัดการศึกษาผ่านระบบออนไลน์ทางช่องทางนี้พบว่า นักเรียน สามารถที่จะได้รับความรู้ ดีและหรือไม่น้อยหน้ากับการเรียนในห้องเรียนหรือบางอย่างสามารถ จัดทำได้หรือเข้าถึงการศึกษาได้อย่างเพิ่มมากขึ้นมีประโยชน์มากกว่าด้วยซ้ำ ดังนั้นในการแพร่ระบาดในรอบนี้ โรงเรียนศึกษาจึงได้พยายามที่จะจัด ความรู้สาขาวิชาต่างๆให้ทั่วถึง ในทุกระดับชั้น เพื่อกระจายให้กับนักเรียนนักศึกษาในทุกสังกัดเพื่อกระจายให้กับผู้ที่มีความสนใจ ต่างๆได้เข้าถึงและได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าและเกิดประโยชน์ สูงสุดกับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนนักเรียนนักศึกษาได้อย่าง ครอบคลุมทุกพื้นที่ ต้องกราบนมัสการขอบคุณ ท่านพระเทพเสนาบดี เจ้าคณะจังหวัดลพบุรีที่ทรงมีเมตตา ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในครั้งนี้เป็นอย่างมาก แล้วก็ต้อง ขอความร่วมมือไปยังพี่น้องครู อาจารย์ ผู้บริหาร ในทุกๆที่ในทุกสังกัด หากท่านจะช่วยกัน ชักจูงเชิญชวน นักเรียนต่างๆเข้าร่วม ศึกษาจากการที่ลงทุนในการจัดครั้งนี้ ก็จะเกิดประโยชน์สูงสุด และก็หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ จะได้ให้ทางโรงเรียนหรือทางคณะผู้จัดทำได้ดำเนินการปรับปรุงก็ขอได้โปรดแจ้งผ่านทางเว็บไซต์ของทางโรงเรียนและทางเครือข่ายต่างๆ เพื่อจะร่วมกันในการพัฒนาปรับปรุงการจัดการศึกษาในสถานการณ์นี้ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ผมต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ ขอขอบคุณอย่างสูงครับ